สร้างภูมิคุ้มกันเยาวชน ชาวสมอทองร่วมเดินขบวนรณรงค์ให้ความรู้พิษภัยยาเสพติด วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายธวัช แก้วเหล็ก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสมอทอง เป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยองค์การบริหารส่วนตำบลสมอทอง ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสมอทอง พัฒนาชุมชนอำเภอท่าชนะ โรงเรียนบ้านทุ่งเสียน โรงเรียนบ้านทุ่งพลับ โรงเรียนบ้านหนองเหรียง โรงเรียนวัดศรีสุวรรณ สถานีตำรวจภูธรท่าชนะอปพร และชมรมอสมตำบลสมอทอง ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ณ แยกหนองนิน อำเภอท่าชนะ โดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหัวหน้าส่วน ภาคี ผู้นำท้องที่ ท้องถิ่น นักเรียนโรงเรียนต่างๆ ในตำบลสมอทองกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ร่วมเดินขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย ได้เห็นถึงความสำคัญของวันต่อต้านยาเสพติดโลก รับรู้และเข้าใจถึงนโยบายยาเสพติดแนวใหม่ และเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับยาเสพติดประเภทต่างๆ ผลกระทบต่อร่างกาย จิตใจ สังคม และอนาคต ทำให้พวกเขามีความรู้และตระหนักถึงอันตรายอย่างแท้จริง จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้เยาวชนไม่หลงผิดไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด การเฝ้าระวังและป้องกันยาเสพติด อันจะนำไปสู่การสร้างสังคมที่ปลอดภัยและยั่งยืน